ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาจะมาตามโค้งสุดท้ายของย่าผายนะคะย่าผายเพิ่นบอกว่าหลานน้อยฝันคักฝันแน่ฝันแล้วก็ตื่นนะคะย่านคักฝันว่าคนตายแล้ว คนข้างบ้านตายแล้วกลับขึ้นมานะคะ กลับขึ้นมาเพิ่นว่าบ้านเลขที่ก็มีอายุก็มีจะเป็นโตใดไปชมน้ำกันเลยค่ะ เป็นสีฟ้าบางค่ายก็เป็นสีขาวอุ้ยลูกใหญ่ดี
ใหญ่อยู่แผงนี่นี่นี่สองแผงรุ่น
ราคาเดียวกันเบิด
นั่นขายใช้กันนั่นแหละราคาเดียวกันน่ะ
เอาคือเป็นเลขหนึ่งแดงๆพี่น้องมัน01ถึงนั่นน่ะหน่วยกลางๆอะยาเห็นบ่
อืม
หือจังใดหันเด้หันเด้ขีดแดงๆกันไหม
ใช้ตุ
นั่นน่ะ
อันนี้
จ้า
โอ้มันอันนี้
โอ้เพิ่นเอามาว่านนี่บอกใคร
อืมว่านน่ะเขาขอตลาดเมื่อวาน
ไปรับของใส่
กาฬสินธุ์ตัว
อืม
นี่แผงนี่แผงมันใหญ่ๆนี่
มาหายาอีกแล้ว <laughs> งวดที่ผ่านมานี่นนทิยาเอาแนวทางยาไปลงกับ FC คนแรกที่โอนไปกะโอนมาให้กะให้แล้วเนาะรอบแรก อันนี้รอบที่สองเพิ่นว่าเพิ่นเห็นคลิปนี้นะคะ ที่ย่าไปขุดเอากบอยู่หูปูบ่มีปูมีแตะกบอยู่หน้าบ้านเลขที่90กะตีเป็น90กับ95เพิ่นก็ไปตีจังไดผู้เพิ่นถือเลข3ตัว เพิ่นตีเป็น990เพิ่นถือ3ตัวบ่ถือหลาย เพิ่นว่าเพิ่นได้เลข3ตัว50 บาท เพิ่นก็เลยโอนมาให้ย่า
อยู่หรอก
โอนมาให้ย่า500 บาท เป็นคุณสุริยันนะคะ500 บาทหอดมือย่าผายแล้วเด้อค่ะ
เอาสาธุเด้อให้อยู่ดีมีแห้งเด้อเอาฟันได้ก็ได้ไปอีก
ห้าฟันได้ได้ไปอีก
อืม
บ้านฟันบ่อันอีก3-4มื้อเลขก็ออกแล้วเด้ยา
ออกกระเปียงมันบ้านฝัน
ตั้งแต่ตองวดที่นนทิยามาตามที่ยาฝันว่าไปอยู่บ้านหลังเก่าหรือบ้านหลังเก่าเฮ็ดใหม่จำได้ครับค่ายครับค่าว่าบ่แม่น19กับ59แม่นบ่ค่ะ
สอง
ฮะ
สอง
สองหยังบ้านเลขที่
19กับ29
บ่ค่ะ
อืม
เอา
บ่แม่น59แม่นบ่ครับ
บ่
ตอนนั้นเขาเขียน59ดีเนาะ
แม่นคลิปนั้นเขียนหาเก้า
จักแล้ว
สรุปว่ามันเป็นบ่19กับ29แม่นบ่ยา
เออนั่นล่ะ
อืม เลขบ้าน
อืม
19หรือ29
บ้านนี้มีแต่อีน้อยๆมันฝัน
น้อยๆได้ลูก
น้อยๆใส่ครับ
อีน้อยๆไปเรียนอยู่ป.2สิขึ้นป.3ไปน้ำพรว่างั้น
จ้า จ้า
อันเฮียนนั่นล่ะตายนั่น มันมาบอกลูกมันอยู่ว่าหันมันว่ามันกลับขึ้นมา คนหลายหลายอยู่เฮียนแม่นางพะนะแม่นางตายหูเมียขึ้นมันย่าน มันยังขนชิงสุด
อืม ฝันว่าเพิ่นตายแล้วเพิ่นกลับขึ้นมา
เออ กลับขึ้นมาเฮียนเขา เลขที่นั่น157เลขที่เฮียนเขา
เลขที่157แล้วคนที่ตายแล้วกลับขึ้นมาอายุเท่าใดตอนเพิ่นตายเพิ่นตายพอเดือนไปยา
โอ้ยก็สิถึงเดือนหรือบ่ถึงล่ะ
อืมเลขบ้าน157
อายุมัน51
ที่อยู่ข้างโรง51บ่ยา
เอออยู่ข้างโรงนะ
อืม
นี่เฮียนโรงสีใกล้ๆนี่
เอ้าฝันว่าตายแล้วกลับขึ้นมาบ่แม่นเลขสิออกอายุบ่
จักแล้ว
เพราะว่าเลข51ออกไป บ่ทันโดนเด้เนาะลุงเฮงเนาะ
อ้าวก็ออก
หาหนึ่งออกงวดฟาดกันไป
มันออก 951แล้วก็มาออก990เนาะ951แล้วก็มา 990เนี่ย
แม่น แม่น
อืม
ก็บ่แน่ได้เลขอาจจะกลับมาออกตัวเก่าเพราะว่าเพิ่นตายแล้วเพิ่นกลับขึ้นมาแหม
นั่นล่ะ เออนั่นล่ะมันตายแล้วมันกลับขึ้นมาก็
อันหลานน้อยฝันซ้ำนี้ก็ตื่นขึ้นเลยย้าน
ตื่นขึ้นมันก็ย้าน
คือ
สั่นขนจวดๆอยู่ แต่
คือได้ยินว่าอั่นคนที่ตายนี่งวดก่อนมาเข้าฝันบอกเลขลูกเพิ่นบ่ยา
บอกลูกชายมัน
บอกตัวใด
มัน บ่แม่นออกมันก็บอกมันถือ51นี่
งวด50นั่นโอ้งวด51นั่น
เออ
เอาบอกงวดก่อนเทื่อหนึ่งงวดถัดไปหั่น
อืม
งวดนี้
มันถืออยู่เขาถือ200
งวดนี้บ่มาเข้าฝันบ่ บ่มาเข้าฝันบอกเลขลูกเพิ่นบ่
บ่มีตั้งแต่ ว่ามัน สิออกเขาก็ว่าตัวนี้ล่ะ
อืม
มันก็ว่า57นั่นล่ะ
57นี่เลขบ้าน
เลขบ้านเขา157
ฝันว่าเพิ่นตายแล้วเพิ่นกลับขึ้นมา
อืม
กลับมามาอยู่บ้านเพิ่นคนเต็มบ้านเลย
เออคนเต็มบ้านอยู่อีน้อยๆมันฝันโอ้ยมันก็ได้จักปีแล้วอยู่ป.2ไหม
อืม
สิขึ้นป.3ปีนี้ล่ะ
แต่ว่าอายุเพิ่นน่ะตอนเพิ่นตายน่ะ51
อายุ 51ปีบ้านเลขที่
51
157
157
เออเขาเขียนใส่ติดกะโหลง
อืม
ติดกะโหลกเลยคือ51
เพื่อตายได้โดนบันได้แล้วครับ
ห้อยบ่ทันโดน
มันพอเดือนไปเนี่ย
จะเดือนหรือ2 เดือนนี่ล่ะ
โอ้
อ๋อ
ท่านถึง 2ไปล่ะหึ
เพิ่นตาย ว่านถึง2 เดือน
ตายได้เดือนเดียวนึง
อืม
ครับ
แต่เก่าคนตายไม่แม่นสิมาบอกถืออยู่ดิ
แม่นนี่เนาะ
แม่นอยู่
อ๋อเพิ่นมาบอกลูกเพิ่นตั้งแต่งวด951นั่นบ่ยาเท่าปานนี้บ่ทันมาบอกอีก
เออ บ่เขาก็
แต่ว่าหลานน้อยฝันว่าเพิ่นมา
มีแต่เขาฝันว่ามันกลับขึ้นมามันมาอยู่เฮียนหลังเก่า
โอ้กลับขึ้นมาอยู่เฮือนหลังเก่า
อีมันตายนั่นน่ะ
จ้า
ตายตายแล้วกลับขึ้นมาอยู่เฮือนหลังเก่า
ตายแล้วกลับขึ้นมา
อืมนั่นล่ะกลับขึ้นมาล่ะ
อายุเพิ่นก็51ปี
อืม
เลขบ้าน เลขบ้าน เลขบ้านคือ157
157
มันก็มีสองประเด็นเนาะตายแล้วกลับขึ้นมาคือเลขตัวเก่ากลับมาออก
คือมันคือ
อาจจะเป็นอายุหรือเลขบ้านเนาะ
เออนั่นล่ะ
แต่ว่าย่าก็ตัวย่าจริงๆบ่ทันฝัน
บ่
ก็มีแต่ว่าฝันต่องวดว่าเฮ็ดบ้านหลังใหม่
เออ
บ่แม่นบ้านหลังนี้แม่นบ่ค่ะ
เออหลังพุ่นหลังอยู่ตลาดพุ่น
จำได้คลับคล้ายคลับคลาว่ามันย้ายมา10กว่าปีแล้วเนาะเป็นบ้านเลขที่ 19หรือ29
เฮ้ย ย้ายมาแต่28เนาะ
แล้วพ.ศ.
ย้ายจากหันมาเข้ามานี่เออ
28 สรุป ที่ซ้ำนี่นะคะ หลานน้อยเพิ่นฝันว่าคนบ้าน
อืม
ข้างๆตายแล้วกลับมาตายอีกกลับมาบ้านคนเต็มบ้านบ้านเลขที่เพิ่นเป็นบ้านเลขที่157 แต่ว่าคนที่ตายแล้วกลับมานี่อายุ51ปีตอนเพิ่นตายนะคะตายยังบ่ทันถึง2เดือนนะคะ
อืม บ่ทันถึงดอก
งวดที่เลขออก951น่ะเพิ่นมาเข้าฝันบอกลูกเพิ่น2โตบ่ย่า
เออมันบอกลูกมันอยู่กรุงเทพพุ่น มันไปบอกมันเลยโทรมาให้เมียมันซื้อ
ป้าไปเข้าฝันลูกยุ่งเทพบอก 51
เออบางนี่มันไปเป็นทหารบ่ทันออกมา
จ้า แต่ว่าเลขยาก็ยังมีซ้ำนี่แม่นบ่ฝันเกี่ยวบ้านเลขที่
ก็มีส่ำนี้ล่ะ
1 19กับ29ที่ว่ารื้อออกเฮ็ดใหม่ อยู่ตลาดพุ่นแม่นบ่
อืมอยู่ตลาด
อืม อืม
บ่แน่นี่เรียกหาหนึ่งอาจจะกลับมาออกเลยนะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นฝันว่ากลับขึ้นมาอยู่บ้าน
ตายแล้วกลับขึ้นมา
อืม
เก่า
แม่เนาะ
กลับตายแล้วกลับขึ้นมาอยู่
มันมีสองอย่างคือ
แล้วที่สำคัญเด็กน้อยฝัน
มันมีสองอย่างคือเพิ่นกลับมาแล้วคนเต็มบ้านเพิ่นก็คือบ่ออกเลขบ้านก็คือออก
อืม เต็มอยู่อีน้อยๆ
มีสองอย่างเท่านั้น
อายุเพิ่น
มีเท่านั้น
เพิ่นตายแล้วเพิ่นกลับมาแหม เพิ่นอาจจะเอาเลขตัวเก่ามาออก
ธรรมดาคันกลับว่าเพิ่นคันสิเว้าก็กลับนี่มันต้องออก15เด้เนาะ
โอ
มันต้องออก 15มันสิบ่ออก51คือเก่านะครับ
้
เออมันกลับมาเด้
มันสิบ่ออกตัวตรงแม่นบ่
ครับ
แม่นอยู่
มันเป็นตัวกลับนะครับ
อืมส่วน
ตัวเก่าละแห่งเป็นตัวกลับไหม
จ้าส่วนโตย่ามักตัวใดแน่นี่ มี19 29 57กับ15บ้านเลขที่มัน 157ย่ามักตัวใด
อัน ย่ากับเป็นจังไดบุ คันซื้อนั่นก็ซื้อ57น่ะ
อ๋อซื้อ57
อืม
ฉะนั้นให้ลงทุนกัน57เห็นไหมครับ
อืม
แต่ว่าบ้านเลขที่เพิ่นเป็น157เด้ ที่ว่าเพิ่นกลับมานี่ เลขบ้านเพิ่น
กลับมาอยู่บ้านมันก็มีสิทธิ์เป็นเลขบ้านได้นะ
ได้
กลับมาอยู่บ้าน
บ้านนี้กลับมาอยู่บ้าน คันแม่นเลขกลับก็มีสิทธิ์เป็น15ได้
ไอ้ 157 157หรือ715
เพราะว่าเลขบ้าน
751สิเนาะ
เลขบ้านมันก็ตัวเดียวกันกับ
ตัวเดียวกัน
ตัว
อายุ
กับอายุ
เดียวกัน
ไหม
เพิ่นไหม
15คือกัน 1551คือ
แม่น
คันย่านบ่ซื้ออายุเพิ่นก็ไปซื้อเลขบ้านเลขบ้านมันก็157
กันเนาะ
751 715คือเก่า นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหลานน้อยเป็นผู้ฝันเด้อค่ะฝันว่าคนตายแล้วบ้านใกล้ๆกันนี่นะคะ
หลานน้อยอยู่ป.2นะครับ
ฝันว่าเพิ่นกลับขึ้นมา มาอยู่บ้านเพิ่นคนเต็มบ้านเลยไปเบิ่งเพิ่น
คนเต็มอยู่
ตอนเพิ่นตายอายุ51ปีนะคะอยู่ข้างโลง
มันก็เทิงย้านตื่นขึ้นมามันยังย้าน
อืมฝันเราพัดย่าน
แต่ว่ายาก็ยืนยันว่าฝันซ้ำนั่นนะคะฝันเกี่ยวบ้านหลังเก่ารื้อออกเฮ็ดใหม่บ้านเลขที่จำได้แค่ว่า19หรือ29เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
มันก็บ่ได้จื่อคักเนาะแต่กี้มันบ่คือซุมื้อนี้เนาะ
ตั้งแต่คลิปแรกรู้สึกว่านนทิยาจะลงไป19กับ59มันบ่ลุงเฮง
แม่น
มันบ่ได้เข้าใจคือซุมื้อนี้ซุมื้อนี้มัน แต่ลูกเกิดสิก็จำวันที่จำอันนั้นอันนี้ซุมื้อนี้
มันแต่พศ
ออกไปเลยมันโดน
28พุ่นเนาะโดนก็เด้อ
ครับ
28ย้ายเขามาจากหันก็มาซื้ออยู่นี่อยู่ มันโดนคักแล้ว
เพื่อมือเลขออกมือเลขออกหนูสิโทรมาถามยาคันยาว่าฝันตัวแดงจึ่งครึ่งหนูสิขออัดคลิปอัดบ่ได้มานี่เด้อค่ะโทรสัมภาษณ์เอา
เออกันห้ามัน เออ บ่ได้มาก็ได้
อ้าวให้ FC โชคดีเด้อค่ะก็ขอขอบคุณ FC ที่โอนเงินมาให้ยาทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแล้วนะคะ
ถึงมือแล้วได้แล้วแล้วได้แล้วรับแล้ว